สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคนไทโคกาลจักร นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาชม ไม้ประดับไม้มงคล นะครับบริเวณหน้าบ้านนะครับผม ซึ่งไม้เหล่านี้นะครับ มีหลายชนิดนะครับพี่น้อง มีหลายชนิดซึ่งผมก็ ไปได้มาอย่างละเล็กละน้อยนะครับมาเลี้ยงไว้นะครับ นะฮะ พี่น้องก็ให้มา ต้นเล็กๆนะฮะผมก็มาเลี้ยงไว้หลายเดือนอยู่นะครับกว่าจะได้ เห็นแบบนี้นะครับซึ่งไม่เคยให้พี่น้องได้ดูเลย <laughs> นะฮะ อันนี้เป็น แสงเงินแสงทองนะครับแสงเงินแสงทองต้นเล็กๆอันนี้เป็นห่อเงินห่อทองนะครับ ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะครับ กำลังเลี้ยงอยู่นะฮะ อันนี้ไม่ทราบชื่ออะไร <laughs> ผมไม่ทราบชื่อนะพี่น้องครับลืมแล้วนะ ถ้าท่านไหนที่รู้ชื่อก็ช่วยแจ้งบอกด้วยนะครับผม นี่ฮะกำลังงามนะครับ ก็เป็นไม้มงคลนะประดับไว้หน้าบ้านนะครับทุกคน นะครับ ผมมาเลี้ยงไว้นานหลายเดือนแล้วล่ะนะครับ แต่ไม่เคยได้ เอามาให้ชมนะฮะ <laughs> อันนี้เป็นบอนหน้าบอนสี ไม่ทราบว่าเป็นฮกหลงไหมหรือว่ายังไง <laughs> ท่านที่รู้นะครับผมนะฮะ อันนี้ก็เป็นความสุขนะความสุขเล็กๆน้อยๆ อันนี้กำลังออกหน่อนะครับผม <laughs> อันนี้ก็เป็น แสงเงินแสงทองนะครับซึ่งเป็นคนละสีกันเมื่อกี้เป็นสีแดงเนาะ อันนี้ก็บอนเหมือนกันยังเล็กๆอยู่นะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ ผมไม่ทราบชื่อ <laughs> นะไม่ทราบชื่อสวยๆนะครับอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ เอามาให้ทุกคนดูวันนี้นะฮะเป็นไม้มงคลไม้ บอนสีนะครับ หลากหลายชนิดนะฮะ <laughs> ซึ่งเก็บหอมรอมริบนะ ไม่ค่อยได้ซื้อนะครับส่วนมากพี่น้องเขาให้มานะฮะ อันนี้เป็นกุหลาบหินนะครับสวยๆกำลังงาม นะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านก็แล้วกันที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ให้กับผมหมวดวุฒินะครับ หรือคนไทโคก อันนี้ครีบปลาวาฬครับผม ครีบปลาวาฬสวยๆครับ ต้นใหญ่ๆอยู่หลายต้นนะฮะ <laughs> กำลังออกหน่อนะครับ อันนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านเรานะครับ เอามาให้ทุกคนได้ดูกัน <laughs> ไม่ค่อยได้ อันนี้เป็น อะไรอะ <laughs> รวยไม่เลิกนะ <laughs> รวยไม่เลิกนะครับลืมชื่อ รวยเรื้อรังรวยไม่เลิกนะครับ กำลังงามนะครับผม กำลังแตกหน่อ ใกล้จะออกดอกแล้วล่ะ <laughs> นะ ฮะ รวยไม่เลิกนะครับ สวยๆนะครับผม บอนสีนะฮะ ที่พี่น้องเห็นนี่เป็นกาบหอยกาบปูนะครับ นะฮะซึ่งกำลังงาม นะ กาบหอยกาบปูนะ บอนสี เจ้ากรุงเดนมาร์ก ใช่ไหมครับ <laughs> เลยยังไง <laughs> นะฮะ กระดูกสวยๆนะครับสีแดงชมพู นะใบใหญ่ <laughs> อันนี้ต้นขึ้นฉ่ายนะครับ เป็นพืช ผักนะสูตรพืชผักสวนครัวสะระแหน่ <laughs> ปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านนะครับ ฮะ อันนี้เป็นว่านนะฮะว่านหางจระเข้นะครับ เป็นสมุนไพรหน้าบ้าน อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอกหรือเศรษฐีเรือนในครับทุกคน <laughs> เอามาปลูกไว้นะครับ ตั้งแต่ต้นเล็กๆนะตอนนี้กำลังโตแล้วนะครับ เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนใน บอนสีนะฮะผมแบ่งออกมาได้หลายต้นอยู่นะครับ อันนี้กำลังงามนะครับ เป็นบอนสี ส่วนมากพืชหลายๆชนิดผมไม่ค่อยได้ซื้อ <laughs> นะฮะแต่ก็มีคุณค่าทางจิตใจนะครับทุกคน <laughs> นะฮะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆหลังจากที่ เลิกงานมาก็มาดูแลต้นไม้นะครับ อันนี้เป็นฤาษีผสมนะครับสวยๆงามๆเลยครับอีกมุมหนึ่ง บริเวณหน้าบ้านนะครับ ฤาษีผสมนะครับ รวยไม่เลิกนะฮะรวยไม่เลิก นะฮะแบ่งปลูกหลายๆอยู่นะครับค่อยๆขยายออกไปนะครับทุกคน เพราะว่า อันไหนที่มัน แน่นกระถางแล้วก็ต้องขยายออกนะครับเพื่อให้เขา ได้ใบสวยงามแบบนี้นะครับ ผมก็ศึกษามาเล็กๆน้อยๆนะฮะก็ทำตามนี่แหละทำ <laughs> ตามความคิดของตนเองนะครับ <laughs> บางอันก็รู้ชื่อ อันนี้เป็นกวักหยกไหมครับทุกคนผมไม่รู้ เป็นกวักหยกไหมครับ <laughs> นะฮะ ท่านใดก็ ถ้ารู้ชื่อก็ช่วยพิมพ์ คอมเมนต์ให้ผมได้รู้ด้วยนะฮะ กำลังออกหน่อครับบอนสี ผมว่าน่าจะเป็นเจ้ากรุง ไกเซอร์หรือเจ้ากรุงเดนมาร์กหรือยังไง <laughs> แต่สวยนะครับสวยใบใหญ่นะฮะ อันนี้เป็นสีลายจุดนี่ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นบอนสีชื่ออะไรนะครับ <laughs> แต่สวยนะครับทุกคนสวยนะฮะ เลี้ยงมาหลายเดือนนะครับ กว่าจะได้สวยๆแบบนี้ ซึ่งไม่เคยอัปเดตให้ เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ ก็ วันนี้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูว่า มันเป็นบอนสีอะไร <laughs> นะฮะ ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนก็แล้วกันที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ให้ผมหมวดวุฒินะครับ วันนี้พาทุกคนมาชม ไม้ประดับสวยๆ บริเวณหน้าบ้านเรานะครับ อีกมุมหนึ่งโซนหนึ่งนะครับ เป็นฤาษีผสมนะฮะ สวยงามมากๆครับทุกคน เลี้ยงง่ายนะครับฤาษีผสม แล้วก็ติดง่ายนะครับ นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้รีวิวให้ ทุกคนได้ดู <laughs> นะฮะ เลี้ยงให้งามก่อนนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ สวยๆเลยนะครับ อันนี้เป็นรวยไม่เลิกนะฮะ เศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนใน แล้วก็ มีดอกชบา <laughs> แล้วก็มีใบเฟิร์นด้วยนะครับนี่ นะฮะ ดอกชบาสวยๆนะครับ อันนี้คือต้นชบาสวยๆเลยนะครับ เป็นบรรยากาศมุมหน้าบ้านนะครับ เอามาให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะ นี่ก็จะแบ่งออกนะครับ เมื่อ กระถางแน่นเกินไปก็ต้องแบ่งออก เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ส่วนมากต้นไม้ผมไม่ค่อยได้ซื้อมานะฮะ อาจจะว่าไปขอมาก็ได้นะครับทุกคน <laughs> ไปขอมานะ <laughs> นะ ไปเยี่ยมบ้านนั้นบ้านนี้เขาก็ให้มานะฮะ ต้นเล็กๆน้อยๆก็มาเลี้ยงไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ